ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่ๆนะๆทุกท่านนะครับ ที่ ชื่นชอบในการยิงปลานะครับผม วันนี้ก็ มายิงปลาเช่นเคยนะครับ ผมตื่นเช้าหน่อยนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ ผมวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ เป็นวันก็นี่ครับถนนหนทางที่จะไปนะครับ ดูอย่างกัดแรลลี่นะครับ ผม ตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วครับ เตรียมข้าวของอะไรเนาะเตรียมข้าวมาด้วยครับห่อข้าวมาด้วยครับ ไม่รู้จะมีแดดหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับ ขอติดตามต่อไปนะครับผม เดี๋ยวลุยแล้วครับ ไปลุย
เละตุ้มเป๊ะนะครับถนน เพราะว่ามันมีฝนตกครับเมื่อวานครับ ชุบโอ้อย่างลึกเลยนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับเราสายลุยอยู่แล้วครับผม เราจะพากันมาลุยน้ำหรือว่าไงเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวสิครับ ไปตามร่องนะครับ วันนี้ก็จะไปอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้นะครับใกล้ๆบ้านนี่นะฮะ นาท่านใดที่บ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ บริเวณนะฮะ ก็ติดตามผมได้นะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็จะเป็น น้ำจะขึ้นขนาดไหนนะครับ ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้นะฮะ ไปครับ ดูสภาพถนนซะก่อนนะครับผมโอ้โห นี่นะฮะ ทางที่ไม่ลื่นก็คือทางที่รถมันเหยียบเข้าลึกๆนะครับมันโดนหินนะครับ ก็จะไม่ลื่นนะครับ ทางที่เปิดใหม่นี่มันจะลื่นนะครับ ครับ เข้าเขตอ่างแล้วครับผมนี่ครับป้ายครับ แล้วซ้ายก็ไปบ้านโป่งนะครับ ตรงเข้าไปก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้นะครับผม ไปลุย ถึงเราเจอแล้วครับรถสองคัน มาทำอะไรกันครับ มาตั้งแคมป์ตกปลานะครับผม
ก็นี่ก็คือสภาพอ่างนะครับผม น้ำก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับนะฮะ ก็มีหน้าเขามาตกปลากันนะครับ เราว่าเรามาเช้าแล้วนะฮะ เขามาเช้ากันเราอีก โอเค นะครับลุยข้างในครับ สภาพอ่างห้วยโจ้วันนี้นะครับผม น้ำขึ้นมานิดหน่อยนะครับประมาณ 10% นะครับ 10% ให้แค่ 10% นะครับ เสียดายนะครับปลาตัวแรกนะครับยิงโดนแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับเสียดายมากเลยนะครับ เป็นปลาช่อนตัวไซส์โลครึ่งเลยนะครับผม ใหญ่เหมือนกันครับผม วันนี้ต้องล่ำลากันด้วย คลิปนี้นะครับผม ก็มีผลงานแค่แต้มเดียวนะครับผม แต้มเดียว แล้วก็ลงมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็ผลงานไอช่อนตัวเดียวนะครับผม ประมาณไซส์โลกว่านะครับ นะครับ โอ้โหทางกลับนะครับรกมาก แต่ว่าไม่มีใครมาเข้ามานะครับหมายนี้นะครับ หมายก้อนหินใหญ่ของผม โอ้โห ยิงชะโดใหญ่ไม่โดนนะครับเสียดายมากครับ ตัวใหญ่มาก โดดน้ำทุ่ม เสียดาย กลับครับผม ก็ประมาณกิโลหนึ่งนะครับจากนี้ไป เดินไปเรื่อยๆครับ อาจจะมาถึงนะครับ เหนื่อยเรื่องครับ จะมีแน่ๆคนมาตกปลานะครับผม
ปลาตัวเบลอเลย
ปลาคันนี้เป็นของตากนะครับ โอ้โห นักตกปลาหมดแล้วนะฮะนี่ฮะ ข้างนอกนี่ไม่ลมนะครับแต่ข้างในลมนะครับแปลก โอเคไป let's go กลับบ้านได้
ตอนขากลับครับ ลื่นๆพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ต้องทำใจครับผม มันเป็นหน้าฝนนะฝนตกครับ ก็ลึกนะครับ ลึกก็ลงไปเลย โอ้โอ้โอ้ รื่น โหดมันฮะครับผม <laughs> ดูสิครับ เละตุ้มเป๊ะครับเพราะว่าถนนสายนี้เขา เอา รถบ่อดินนะครับบ่อดินผ่านนะครับผม บ่อดินอยู่ข้างบนนะครับ เละหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าใคร ดูแลนะครับผมที่นี่นะฮะ อบตอบจอะไรนะครับ ผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านนะครับ เขาแต่ทางหมู่บ้านก็ไม่ให้ผ่านกันนะครับ เละตุ้มเปะละละเละตุ้มเปะ เป็นรถหกล้อนะครับขนดินนะครับ ผ่านเส้นนี้ ก็ไปเลี้ยวขวาออกไปนะครับ
สายของวันนี้นะครับผม เช้านี้ครับปลาช่อนนะครับ ก็ โลครึ่งนะครับผม กิโลครึ่ง เพราะว่าถุงพลาสติกนี่ไม่มีน้ำหนักนะครับ
เฮ็ดตอนตัดเป็นกุ้มๆไว้ตู้เย็นอยู่ก่อน